สวัสดีครับทุกท่านผมสาธิต ปรีกุลครับและข้างๆผมคือคุณอดิศรพึ่งยานะครับเราสองคนนำทุกท่านเข้าสู่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบลครับตามอ่างยักษ์ของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเดี๋ยวเราจะได้ลุ้นเกมพร้อมๆกัน และนี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ เกมเริ่มแล้วครับเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
คริสเตียโนโรนัลโด
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
แรชฟอร์ด
โทมัส มุลเลอร์
ลูกนี้และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ลูคัสบอย
แม้ว่าจะมีฝั่งตรงข้ามปรีเข้ามานะครับและได้ลุ้นประตูครับนั่นแหละครับเป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ โอ้โหดูการฟาวจังหวะนี้ครับหนักจริงๆครับ
อัดร่วงขาสนามเลยครับโอ้โหแย่นะครับเข้าปะทะจังหวะนี้ครับ โดนเป่าฟาวแน่นอน
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และแน่นอนครับไม่ได้จุดโทษก็ต้องเป็นเขาคนนี้แหละครับเพชรฆาตสังหารจุดโทษอยู่แล้วนะครับและก็ไม่พลาดเหมือนเดิมครับ สำหรับการสังหารจุดโทษนะครับบางคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจบางคนก็อาจจะมีลังเลแต่ไม่ใช่สำหรับคนนี้ครับ หลังจากออกสตาร์ทเกมมาถึงตรงนี้ครับเรอัลมาดริดได้เฮก่อนแล้วครับเป็นฝ่ายขึ้นนำแล้ว
ลูคัสบอย
เขาพยายามที่จะ อัดบอล ลอยขึ้นสูงไปนะครับแต่ไม่สูงพอ
มุลเลอร์
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
โทมัสมุลเลอร์
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
ลูคัสบอย
ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
โทมัสมุลเลอร์
นะครับยังต้องลุ้นกันต่อในช่วงทดเวลานี่นะครับทดมา2นาทีครับ หมดครึ่งแรกครับและเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายออกนำแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีครับจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับ นำทุกท่านกลับมาที่สนามซานติอาโกบาร์เบลกันอีกครั้งครับเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกำลังจะเริ่มแล้วครับ เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับและลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ลูคัสบอย
โอ้ดูครับรับส่งแล้วครับและลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ นะครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ โอ้โหเข้าสกัดหนักแล้วก็เร็วเลยนะครับลูกออกไปครับเป็นลูกทุ่มครับ
คาร์ลอส เตเวส โทมัส มุลเลอร์
ดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ เกือบจะหลุดทะลุไปเลยครับ
โทมัส มุลเลอร์
แรชฟอร์ด
ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ ทำได้เยี่ยมครับ และสาตู ขึ้นไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ ผู้รักษาประตูทำได้ดีครับเซฟไปได้ ถือว่า control ลูกไว้ได้ดีนะครับในสถานการณ์อย่างนี้ครับ เปิดไปจังหวะนี้เป็นโอกาสดีเลยครับ
คริสเตียโน โรนัลโด มุลเลอร์
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ ลูกนี้ก็จะเป็นลูกเตะเปิดเกมขึ้นไปครับ นี่เป็นเกมที่สนุกสุดยอดจริงๆครับและต้องรอดูว่าเวลาที่เหลืออยู่นะครับทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้เฮ เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่2 นาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน บอลผ่านมาแล้วครับ เอาละครับเกมจบแล้วครับแล้วก็เป็นชัยชนะอีกหนึ่งนัดของเรอัลมาดริด
Grow up. But we don't want to get a job.